สวัสดีครับเด็กๆ เดี๋ยววันนี้นะครับครูจะมาสอนการสร้างชิ้นงานที่ สี่ ก็คือการสร้างพวกแก้วน้ำนะครับ เป็นลักษณะของแก้วไวน์เนาะแล้วก็แจกันนะครับอ่ะเราเคยเรียนรู้เทคนิคการ สร้างชิ้นงานประเภทนี้ในลักษณะของการสร้างจานกับถ้วยมาแล้วนะครับ เราจะใช้ใช้เทคนิคนี้แหละนะครับในการสร้างลักษณะของการออกแบบแก้วไวน์นะครับ ขวดน้ำแล้วก็แจกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเรามาตั้งหน่วยวัดของวัตถุเป็นเซนติเมตรให้เรียบร้อยก่อนนะครับครูตั้งเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมา กำหนดนะครับพื้นผิวแนวตั้งก่อนในการสร้างวัตถุเนาะอ่า โอเคนะครับ อ่าในการออกแบบนะครับครูจะใช้ขนาดอยู่ที่ สามสิบ นะครับ สามสิบ คอมมานะครับ สามสิบ คอมมา หกสิบ นะโอเคนะครับ แล้วก็ขยายให้มันใหญ่นะครับ พอที่จะ วาดนะครับแก้วไวน์ได้อ่าในลักษณะของการใช้แก้วไวน์นะครับ เราจะใช้เทคนิคของอ่า เส้นวาดเส้นตรงก่อนในการร่างแบบ แล้วก็ใช้ Two Point Arc ในการดัดโค้งนะครับอ่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มแรกนะครับใช้เครื่องมือลายหรือดินสอนะครับในการร่างแบบนะครับ อ่าดูลักษณะการร่างแบบครับ หนึ่งนะครับเราจะร่าง แบบที่หนึ่งนะครับ สอง นะครับปึ๊บ สาม สี่ อ่าหลังจากนั้นนะครับใช้เครื่องมือ Two Point Arc นะครับ Two Point Arc ในการวาดเส้นโค้งนะครับในการดัดโค้งให้เป็นลักษณะของแก้วเนาะอ่าดูตัวอย่างครับ อ่าจุดที่หนึ่งครับครูจะวาดจุดที่หนึ่ง อ่าจุดที่หนึ่ง นะครับ อ่าจุดที่หนึ่งจุดที่สองครับ อ่าจุดที่สามนะครับจุดที่สาม อ่าเมื่อเราได้ทรงแก้วเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการ ลบเส้นที่ไม่ต้องการทิ้งนะครับ นี่นะครับ ลบเส้นไม่ต้องการทิ้ง อ่าเห็นไหมครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้สร้างผิววัตถุนะครับหรือเนื้อวัตถุในการใช้เครื่องมือที่เรียกว่า offset นะครับ offset อ่าครูใช้ offset เห็นไหมดึงทำผิววัตถุประมาณนี้ อ่านักเรียนดูครับ ถัดไปครับใช้ดินสอนะครับ นี่ตัดวัต ตัดผิววัตถุหลังจากนั้น ลบนะครับลบ ลบ เห็นไหมครับ นักเรียนสามารถใช้สามารถตกแต่งแก้วนะครับได้เพิ่มเติมเช่นคุณอยากลองเป็น มีตัว เครื่องมือวงกลมเนาะมาช่วยในการแบบตกแต่งให้มีความสวยงามนะครับ นักเรียนจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับ อ่าประมาณนี้ อืมแล้วก็ลบทิ้งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอ๊ะเมื่อ ลักษณะ ทรงแบบนี้ปุ๊บแล้วเราหมุนแล้วจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นเราได้พื้นผิวแนวตั้งของวัตถุเรียบร้อยนะครับก็สร้างฐานวัตถุในการ ร่างสมมติว่าคุณต้องการ วาดแก้วไวน์นะครับเป็นลักษณะของเป็นเหลี่ยมแล้วกันนะเอาลองดูแบบใหม่เป็นเหลี่ยมที่เป็นลักษณะคือยี่สิบสี่เหลี่ยม อ่านะครับ ยี่สิบสี่เหลี่ยม อ่าประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการใช้เครื่องมือที่เรียกว่า follow me นะครับทำการ หมุนนะครับหมุนตามขอบผิวด้านล่าง นี่นะครับ ปึ๊บเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ได้เรียบร้อยนะครับอ่าเห็นไหมครับเป็นลักษณะแก้วไวน์เนาะอ่านะครับจะเป็นฐานกลมก็ได้ฐานเหลี่ยมก็ได้ให้นักเรียนเลือกเอานะครับอ่าทีนี้ก็ตกแต่ง สามารถ ถ้ามันยังไม่ไม่สวยถูกใจได้สามารถใช้ ตัวสเกลนะครับในการดึงแบบนะครับดึงวัตถุขยายวัตถุเนาะ อ่าครู make group ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ใช้สเกลนะครับ อ่าครูใช้สเกลดึงนะอ่าเห็นไหมครับอ่า ปึ๊บ แล้วดูทรงที่ต้องการละย่อเห็นไหมครับย่อนี่ แล้วก็เทสีวัตถุเห็นไหมครับเนี่ยได้แก้ววาละนะครับเราจะใช้เทคนิคนี้ในการสร้างพวกแจกันนะครับอ่าแจกันแล้วก็ขวดน้ำนะครับ โอเคครับเด็กๆเรามาต่อการสร้างชิ้นงานที่สองนะครับก็คือการออกแบบแจกันนะครับเราก็จะใช้เทคนิคเดียวกับการ ทำแก้วไวน์นะครับทีนี้ลองดูว่าเราจะทำลักษณะแบบไหนนะครับซึ่งเราสามารถทำได้หลายวิธีการนะครับเดี๋ยววิธีการที่หนึ่งนะครับวิธีการที่หนึ่งคือ เราจะต้องสร้างพื้นผิวแนวตั้งเหมือนกับการใช้ออกแบบ แก้วไวน์ก่อนนะครับอ่าโอเคเนาะ ครูก็จะ แป๊บนึงนะอ่าโอเคมาปึ๊บ ประมาณนี้นะครับอ่าทีนี้ เราสามารถใช้ลายในการลากแบบแจกันก่อนก็ได้นะครับอ่าดูตัวอย่างนะครับนี่คุณจะใช้ลายในการลากแบบแจกันเนาะ อ่านี่เป็นคือลักษณะของปาก แจกันเนาะนี่ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับทำลักษณะคล้ายๆเดียวกับแก้วไวน์เลยและหลังจากนั้นปุ๊บจะใช้ ทูไพอาร์ในการดัดโค้งวัตถุนะครับ เห็นไหมครับนี่คือแบบที่หนึ่งนะครับ อ่านะครับ นี่ ประมาณนี้ก็ได้นะครับหลังจากนั้นปุ๊บลบเส้นนะครับลบเส้น อ่าลบเส้นนะครับ อ่าลบเส้นให้เรียบร้อยนะครับ นี่ เห็นไหมครับเราก็จะเห็นรูปทรงลักษณะคล้ายๆกับแจกันครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งซีกเนาะอ่า อ่าโอเคนะครับหลังจากนั้นปุ๊บเราก็สร้างฐานนะครับสร้างฐานแจกันนะครับเราไม่หมดฐานกลมปุ๊บ อ่าฐานกลมนะครับ อ่านะครับ หลังจากนั้นปุ๊บใช้ follow me ในการหมุนผิววัตถุนะครับ follow me นะครับ ดึงตามเส้นขอบอ่าเราลืมครับขออภัยลืมแป๊บหนึ่งนะครับ สร้างพื้นผิวก่อนนะครับสร้างเนื้อวัตถุก่อนโดยใช้ offset นะครับ offset อ่านะครับ offset หลังจากนั้นปุ๊บค่อยลบทิ้งนะครับ อ่าโอเคนะครับ นี่นะครับหลังจากนั้นปุ๊บใช้ follow me นะครับในการหมุนผิววัตถุ วนรอบนะครับ ปึ๊บอ่าเดี๋ยวเราสักครู่นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ นี่ แล้วก็ได้แจกันนะครับที่เราออกแบบไว้นะครับ หรือเขาจะใช้เทคนิคของ Two Point Arc นะครับ ในการร่างแบบทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็ได้เรียบร้อย อ่า นี่คือลักษณะของแจกันที่เราออกแบบไว้ เนาะ นี่นะครับ อืม นะครับ เราก็ได้แจกันตรงที่เราต้องการนะครับ ซึ่งเทคนิคนี้เราสามารถไปใช้ ออกแบบขวดน้ำนะครับ ออกแบบขวดน้ำได้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวครูทำเป็นแจกันเป็นลักษณะเป็นแก้วกันแล้วกันเนาะ เป็นแก้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่ได้รับแจกันเรียบร้อยนะครับ นี่ อ่า เห็นไหมครับ เนี่ยได้รับแจกัน เห็นไหมครับ อ่า หลังจากนั้นสำหรับในการออกแบบชิ้นงานถัดไปก็คือขวดน้ำนะครับ อ่ะ ขวดน้ำก็ง่ายในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อ่ะ คุณ make group ก่อนนะ make group นะครับ ปึ๊บ make group แล้วก็ย้ายวัตถุก่อน อ่า สำหรับในการออกแบบขวดน้ำนะครับ ออกแบบขวดน้ำ แบบขวดน้ำปุ๊บ แล้วก็สร้างพื้นผิวแนวตั้งเช่นเดียวกันครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นปุ๊บใช้ลายมาช่วยนะครับ ลายช่วยในการดีไซน์เนาะ ดูลักษณะนะครับ อ่า คุณจะออกแบบฝาขวดก่อน เห็นไหมครับ ได้ละขวดน้ำ เห็นไหม อ่า แล้วก็ใช้ยางลบนะครับ ในการลบ อ่า ถ้าขวดน้ำมีการตกแต่ง curve นะครับ โดยการใช้ Two Point Arc ดัดโค้งได้ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็ลบนะครับ ลบ นี่นะครับ พอจินตนาการออกไหมเอ่ยเนี่ยขวดน้ำ แล้วก็สร้างฐานนะครับ ฐานกลมนะครับ ฐานกลม หลังจากนั้นปุ๊บใช้ Follow me วัตถุครับ Follow me วัตถุนะครับ ทำการหมุนนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า กูปล่อยนะ เดี๋ยวรอสักครู่ อ่า แล้วก็ได้ขวดน้ำเรียบร้อยนะครับ อ่า ขวดน้ำ อ่า ส่วนอันนี้มันดูเล็กไปนิดนึง แล้วก็ใช้พวกนี้ตกแต่ง อ่ะ ฝาขวดน้ำให้มันดูใหญ่ขึ้น อ่ะเห็นไหมครับ ก็ ทีนี้ก็ถ้ามันยังไม่สมดุลปุ๊บก็ใช้ลักษณะของใจสเกลนะครับในการ ย่อวัตถุนะครับ ย่อวัตถุ เนี่ยเห็นไหมครับ เรียบร้อย แล้วขวดน้ำนะครับแล้วเราก็จัดเซตนะครับ จัดเซตวัตถุให้เรียบร้อยตามตัวอย่างที่ครูมอบหมายในการส่งงานเนาะอ่าโอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการออกแบบแก้วไวน์แจกันแล้วก็ขวดน้ำนะครับอ่า แค่นี้นะครับ